เรื่องของการแข่งขันกอล์ฟภายในประเทศกันบ้างนะครับทางด้านของคุณธนยศพดุงเดชครับคว้าแชมป์ final สู้ศึกชิงแชมป์ดวงสวิงสนามสุดท้ายในรายการกอล์ฟเฟสติวัล 2015 หัวหิน-ชะอำครั้งที่ 14 10 สัปดาห์ 10 สนามด้วยกัน
ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่สนามกอล์ฟปาล์มฮิลจัดโดยชมรมสนามกอล์ฟจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณมนเทียนทองนิดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสุวิทย์เหรียญรุ่งเรืองประธานชมรมสนามกอล์ฟเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ทำพิธีปิดการแข่งขันนะครับแล้วก็พร้อมมอบเงินรางวัลนะครับ
โอ้โห ครับ ไปดูผลการแข่งขัน
ฮะ
นะครับสรุปผลการแข่งขันเลยนะครับอันนี้โจอี้บาซูหรือเปล่า น่าจะใช่นะ
ใช่ผมไม่ใช่โจอี้เชิญยิ้มนะ
ครับผมไม่น่าใช่นะครับ
ครับ ครับ
การแข่งขันแบบ flight A นะครับชนะเลิศเป็นคุณธนยศพดุงเดชนะครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับทางด้านของ
ครับ
flight B นะครับเป็นคุณรุจิภาหมายสมกลางนะครับทางด้านของ flight C เป็นทางด้านของคุณธนวัฒน์สุทนนท์นะครับ flight C flight senior นะครับชนะเลิศเป็นคุณผลเคลือบทองคุณผลเคลือบทองนะ
อืม
flight lady นะครับเป็นทางด้านของคุณสาลี่คุ้มเมืองนะครับ
ครับ
คุณแล้วก็รุ่น
ประเภท Overall Low Gross
overall low gross นะครับคุณชยาเยนชูน
ครับ
ทั้งนี้นะครับ Golf Festival Thailand 2015 จะมีตัวแทนของภาคต่างๆ 4 ภาคเข้าร่วมการแข่งขัน
อืม
ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้สนามกอล์ฟสวนสนประดิษฐ์พัฒน์ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ www.facebook.com/hggolffestival
อืมนะครับไปติดตามข่าวสารทาง
ไปติดตามกัน
Facebook นะครับ
นะครับนี่ก็เป็นภาพการแข่งขัน
อืม
ต่างๆนะเอาไปดู
ครับ
เรื่องของอันดับ